อ่าพี่เอาเอาถ้วยมาม่าวางประกบลงไป
ไปแล้วปิดฝาปั๊บ
แล้วก็ปิดฝา
ใช่แล้วพรุ่งนี้ค่อยมากินพี่สองวันมันสุก
ไอ้เหี้ย งั้นกู
ด่ามาม่าเลยพี่
เมื่อกี้ด่ามาม่าเหรอฮะ
ด่ามึงไรหมอนเอ้ยไม่ใช่
เอา
ไอ้
ไม่อยู่ไม่อยู่
อยู่
ไม่อยู่ไม่อยู่
เรียบร้อย
ไม่อยู่
ต้องเดินลงต้องอะไรอย่างเงี้ยแต่
พี่จะต้มมาม่าเอาอ่ะ
พี่ทำไม่เป็นอ่ะมันเป็นมาม่าที่บอกว่าไม่ต้องเสียบน้ำร้อนไม่ต้องอะไรมันมันกดแล้วมันร้อนได้เลยนะพี่ทำไม่เป็น
เอาซองใส่ใส่น้ำแล้วก็ปิดแล้วเดี๋ยวมันเดือดเอง
แล้วเราต้องเอาน้ำใส่มาม่าไหมหรือว่ามันมีน้ำไหลเข้ามาเลย
ใส่ใส่ทั้งมาม่าใส่ทั้งตรงซองความร้อนเลยค่ะ แล้วปิดฝาไว้แล้วสักพักมันจะปุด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 
ปุดปุด
อะไรอ่ะ
โอ้ใครขำหรือใครขู่หรือเปล่าวะ
ไอ้น้ำมึงไหวปะวะ
ดีแหละเนี่ยน่าจะ
ก็น้ำมันเดือดมันก็ต้องแบบนี้ไม่ใช่เหรอครับ
รักรู้นะว่ารู้นะว่าเขาเปิดเสรีแล้วแต่หนูก็ต้องเพลาๆนะลูก
หนูไม่เคยครับ
แล้วดูกัญชาเหรอ
ไม่ใช่ครับป้าไม่ได้ดู
หรือว่าไม่ต้องไปเตือนไม่ต้องเตือนใจรักเตือนไอ้หัวแดงหัวส้มข้างๆเนี่ยมากกว่า
ป้าหนูไม่เคยทำหัวแดงหัวส้มคือใครเหรอครับ
หัวแดงหัวชมพูพูดผิดด้วย
อ๋อเซนเซนะเหรอเซนเซดูกัญชาเนาะ
อุ้ย
เดี๋ยว
ระดับนี้เขาไม่ดูแล้วเขาลมควันแล้ว
ดิบครบเส้นเลือด
เขาดูดซันไลท์สองคนเนี่ย
เฮ้ย
ป้าครับมันจะมีซองที่กินได้กับกินไม่ได้นะครับป้าดูดีๆนะ
สรุปสรุปเอาซองน้ำร้อนใส่มาม่า
ก็อย่าแกะผิดซองนะ
ดีเจชื่อดัง
ดับเหรอดับขนาด
ดับดับดับอยู่แล้วครับป้าถ้าป้ากินอันนั้นอ่ะน้ำลายฟูปากเองเองอย่างนี้นะครับ
ไอ้เหี้ยระดับไม่พอคือไม่มีใครเข้ามาช่วยได้เพราะติดโควิดอยู่ด้วย
คอร้อนเลยหนูกินอาหารเข้าไปคอร้อนเลย หายเลยโล่งคอใช่
ป้าลองกินน้ำเปล่าผสมน้ำปลาไหมครับ
ดีเจชื่อดังเลือดเดือด
มึงเป็นเด็กยังไงวะ
มันมีอ๋อไอ้ข้างข้างกล่องมันมีวิธีอยู่พี่
ใช่
ไอซองขาว
สรุปซองมันเป็นภาษาญี่ปุ่นกับภาษาจีนต้องมานั่งแกะภาษา
เพราะว่าเพราะว่าซองความร้อนมันเป็นสีขาวเป็นถุง
ไอซองความร้อนข้างในมันเป็นสีขาวแต่ตัวซองมันจะเป็น
อ่ะงั้นเดี๋ยวกูแกะแล้วทำไปด้วยกัน
ป้าเปิดกล้องไหมครับเดี๋ยวจะไปดูเปิดกล้องหรือยัง
ถ้าเปิดกล้องก็น่าจะมีคนช่วยด้วย
อ่าแพนกล้องลงต่ำกว่านี้อีกได้ไหม
ล้มต่ำ
อ่า
ต่ำกว่านี้ก็ห่ำแล้วนะ
อ้าวเซนเซอีกแล้วเหรอ
เซนเซปกติมึงพูดงี้กับกาดาดิไหมเนี่ย
อืม
ปกติมันพูด
สรุปคบกันคบกันจริงๆไหมครับ ขอขออนุญาตสัมภาษณ์เอิมสวัสดีครับวันนี้ผมมาสัมภาษณ์ซินคุณซินซีและคุณ
หนู
ครับ
เขาแต่งงานกันแล้วลูก
ว้าวว้าวมาก
ตรงหน้าน้ำพุ
กูว่าวันนี้จอรอเสพกูว่าเสพ
สุดมากนะ
กูว่าโดนสักตัวแต่วันนี้
เอเนจีเยอะอะไร
ผมไม่ใช่สูบอะคือเสพจริงๆอะ
ไม่ใช่ครับวันนี้แบบว่าไปกินเคบับที่งานศาลเจ้าพ่อมาได้ครับ
น่าจะใส่อะไร
กูว่ามีในเคบับแล้วแหละ
นั่นแหละ
สรุปไม่ได้แดกที่เขาขายแดกที่เขาเอาไปไหว้ของเส้นนะ
เข้าเหรอเข้าเหรอ
ดีดเป็นดีดเป็นม้าสารเลย
ได้ดูหรือเปล่าผักที่เขาใส่ในเคบับมันคือผักอะไรอ่ะ
ผัก
สีเขียว
หนูให้เขาใส่แต่ผักกาดขาวครับหนูบอกเอาแต่ผักอันเนี้ยหนูไม่กินมะเขือเทศกับหัวหอม
แต่
ทุกคนพี่เจอไอ้ซองนี้ละประเด็นคือไอ้ซองเนี้ยต้องแกะแล้วก็เทลงไปในถ้วยถูกไหมแต่ไม่ใช่ถ้วยกินถ้วยที่
ไม่
ที่ที่จะสร้าง
ไม่ไม่ต้องแกะครับพี่ไม่ต้องแกะซองครับ
ถ้ามันมีพลาสติกห่อแกะพลาสติกแล้วเหลือแค่ห่อเปล่าๆพี่
มันจะขึ้นหน้าหนังสือพิมพ์เลยว่าเอาแล้ว
แล้วพี่วางวางไปที่ก้นถ้วยที่เป็นถ้วยข้างล่างอะนะถ้วยชั้นล่างอะนะ
สรุปป้า
ยกยกถ้วยที่มีเส้นออกมาก่อน
สรุปป้ากูวางทุกอย่างใส่ไว้ในชั้นบนเอาแล้ว
ไอ้จอรอเงียบก่อน
พี่ยกถ้วยที่มีเส้นออกมาแล้วทีเนี้ย
อ่า
อันเนี้ยไอ้ซองนี้มันเป็นซองพลาสติก
ซึ่งข้างในพลาสติกเป็นไงครับ
ข้างในพลาสติกจะเป็นซองผ้าถูกไหมครับ
ต้องแกะก่อนถูกไหมต้องแกะใช่ไหม
แกะครับแกะแกะ
แล้วงานนี้ป้ากูตัดทุกซองเทรวมกันเอาแล้วเอาแล้ว
ไอ้จอรอมก็อยากให้พ่อมึงตายนะ พูดอยู่นั่น
สักพักยืน
ตายเหรอเฮ้ย
มันเน้นเน้นผิดเน้นแปลก
ๆโอเคพี่พี่น่าจะใส่ลงไปแล้วใช่ไหม
หนูไม่ได้พูดนะคะป้าแต่หมอเป็นคนพูดนะไม่อยากให้ป้าตาย
ใส่ซองกระดาษนะพี่ไม่ใช่ใส่ซองพลาสติกลงไปนะ
ฉีกฉีกพลาสติกข้างในจะเป็นซอง
กระดาษ
ซองผ้า
พี่ฉีกพลาสติกข้างในเป็นซองสีขาว
ๆอ่าเอาซองขาวๆ
หนูไปดูพี่ได้ไหม
ลงไปก้นถ้วยที่ไม่ได้กินเลยพี่
ไม่ได้เปิดกล้องหนูดูอยู่เนี่ย
อะไรนะเจ๊เมื่อกี้
เอ้ยป้าป้าครับตะกี้ป้าหมอนอยากไปดูป้า
เปิดซองออกมาแล้วคราวนี้พี่เอานิ้วชี้กับนิ้วโป้งอ่ะบีบตรงกระเป๋าข้างบนไว้
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะ
หมายถึงไอ้นี่ไง
สาระอยู่ตรงไหนเนี่ย
นั่นเด็ก
หมายถึงซองไอ้ผงผงปรุงรสมัน
สาระเหมือนจะมีแต่ก็ไม่มี
ใช่เดี๋ยวมัน
ตอนนี้คือไอ้นั่นวางเสร็จปุ๊บแล้วเอาน้ำใส่ก่อนถูกป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะพี่เดี๋ยวก่อน
ยังก่อนพี่
พี่เอาไอ้ถ้วยที่สองอะครับ
ไอ้สัตว์แดกยากแดกเย็นเหลือเกินอะไรนะทำยังไงนะเอ่อพอพี่เอา
มันมีสองชั้นใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าพี่ก็เอาพวกมาม่าอะไรใส่ถ้วยชั้นที่สองเลยครับ
ถ้วยชั้นเล็กอะครับ
จากมังกรฟ้าเนาะ
เราไม่ต้องเอาน้ำใส่ที่ซองนี่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยใส่พี่เพราะว่ามันจะเดือดเลยพี่พี่ระวัง
อ๋อมันจะเดือดเลย
ใช่ใช่ครับ
มันฟู่เลยมันฟู่เลย
พี่อย่าเพิ่งใส่ครับ
พี่ต้องไอ้นี่ก่อน เตรียมน้ำใน
แกะมาม่าก่อน
ในมาม่า
ใช่ครับ
ใช่ ใส่ผงปรุงรสอะไรให้เรียบร้อยเหมือนแบบเหมือนต้ม
เครื่องปรุงอะไรให้เรียบร้อยแล้วพี่ก็ใส่ใส่น้ำไว้ในในนั้นก่อน
ธรรมดาเลย
ป้าคะแม่หมอนอยากดูตอนป้า cooking ด้วยอะครับ
โอ้
ดูเอ่อเตรียมฝาไว้ด้วยนะคะ มันต้องปิดฝาด้วย มันจะได้ไม่
ใช่ไม่งั้นพุ่งพลาด
จะได้เต็ม เดี๋ยวมันหกเลอะหน้าคอม
มันก็จะเดือดแบบว่า
เดือดมันร้อนมากอะพี่ระวัง
เออเตรียมฝาไว้ด้วย ไม่ได้ปิดกล่องนะ ฟาดหน้าไอ้จอรอด
ฝาโอ่งอะเอาฝาโอ่ง
โอ้ยเดี๋ยวดังแมปทุกวันนี้ก็ไม่มีดังอยู่แล้วโอ้
เออ ก็คนมันสวยเนาะ
อะไรของมึง
อะไร
มึงมึงให้กูหนักใจกับใจรักคนเดียวก็พอละ
โทษทีโทษที
มีการแวะมาให้หนักใจ
เขียนโค้ดอยู่ไหมอุตส่าห์หาช่วงหันมาเล่น
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วทำได้แล้ว
ขี่ฟีโน่
มันอันแบบที่ผมบอกว่า
เธอมากับรถแรง
อ่าฮะเป็นการต้มมาม่าที่มีคนลุ้นอยู่สองพันกว่าคนนะครั้งนี้
แน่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 เพลงนี้ไม่ใช่เพลงร้อง
นี้พี่กำลังจะเอาน้ำใส่ไปที่มาม่าก่อน
โอเครายงานทุกขั้นตอน
ใส่มาม่า
นะครับ ทุกคนกลัวว่าป้าจะทำน้ำมาม่าหกเขาบอกว่ามันร้อนมากนะคะ พี่อาร์ตระวังนะครับเขาบอกแบบนี้
มีเสียง
พี่กำลังจะเอาเครื่องปรุงใส่ไปในตัวมาม่า
โอ้ยเอาแล้วตื่นเต้น
อุ้ยป้าป้าไปทำเป็น vlog รายการอาหารไหมครับป้าทำได้นะนี่ดูดีการพักทรงพักเสียงโอ้เหมือน
คุณไม่รู้จักรายการเชฟบุ๊กกุ๊กอาร์ตเหรอ
เฮ้ย
professional สุดๆเลยอะป๋า
รอสารภาพมา
จอรอต้องเคยได้ยินชื่อรายการเชฟบุ๊กกุ๊กอาร์ตมาก่อน
ถ้าเอาเอาเอาจริงๆแล้วไหมอะ
เอาจริงๆละไหม
ใช่ไหม
เอาจริงๆละไหม
คือเสพมาใช่ไหม
ไม่เคยดู
อ่ะ
สาวเอ้ยมีเสียงมีคนบอกเป็น
จังหวะนี้กำลังรีดน้ำมันเจียวน้ำมันเจียวอยู่
พี่ รีด เอ้ยไม่ใช่รีด
รีด
พี่ใส่ทุกอย่างหมดแล้ว ทีนี้เราราดน้ำที่ซองนั้นแล้วก็เอาไอ้นี่ใส่แล้วปิดฝาได้เลยถูกไหม
ครับ
ใช่พี่
มันมีขีดไหมพี่
ไปนะ
มันจะมีขีดขีดบอกระดับน้ำอยู่นะ
ว่าห้ามใส่เกินไหน
มันมีไหมครับพี่ขีดตรงถ้วย
มีมีใส่เยอะเดี๋ยวฟู่
ใช่
ปาร์ตี้ปาร์ตี้ฮัลโหล one two three
กำลังลุ้นอยู่
กำลังลุ้นอยู่
อยู่ลุ้นอยู่
MasterChef Celebrity Thailand
คนสองพันหนึ่งร้อยบวกบวกคนกำลังลุ้นอยู่
ปาร์ตี้ไม่ตอบหนูเลยปาร์ตี้
ขี่ฟีโน่แดง
นานเริ่มนานแล้วเริ่มนานแล้ว
เธอมากับรถสีแดง
มีสองอย่างคือสำเร็จกับฟู่แล้ว
คนนั้นเขาไปนั่งกัดอะไรหรอคะ
เออเขามาทำอะไรอะ
เขามาติดต่อเจครับเขามาติดต่อเจ
เจ๊ไหน
ป้าหมอนน่ะเหรอครับ
อ่าใช่ใช่
หมอน
แต่เขาบอกว่าป้าหมอนรู้แล้วแต่ป้าหมอน
พี่ถ้ามัน มันไม่มีขีดอะพี่ใส่แค่พอพอ
ทำอะไรสักอย่าง ก็เลย
พอท่วมนิดเดียวนะพี่พอท่วมถุงนิดเดียว
แค่ตัวถุงขาวนิดเดียวพอ
อ๋อ
ปาร์ตี้ปาร์ตี้มา
พี่พี่หมอนครับมีคนเออนั่นนะแล้วครับ
ไอ้ไอ้จอรอไปปวดหัวอีกอะมันดีดเลยของมันนะวันนี้
แน่
วันนี้เขาจะได้แดกหรือไม่ไม่ไม่
เอ้ยทีวีแชมเปี้ยนนะ
เหลือเวลาอีกห้านาที
ใส่น้ำข้างล่างแล้วแล้วปิดฝาเลยถูกไหม
เอาปิดฝาหมายถึงว่าเอาเอามาม่าใส่ด้วยนะพี่ไม่งั้นมาม่าไม่สุกนะ
เอาถ้วยมาม่าวางไว้เหมือนเหมือนพี่นึ่งนึ่งอะไรสักอย่างอะพี่หลักการเดียวกัน
นี่แม่งฟูแล้วแม่งฟูแล้ว
เฮ้ยเอา
อ่าพี่เอาเอาถ้วยมาม่าวางประกบลงไป
ไปแล้วปิดฝาปั๊บ
แล้วก็ปิดฝา
ใช่แล้วพรุ่งนี้ค่อยมากินพี่สองวันมันสุก
ไอ้เหี้ยงั้นกู
ด่ามาม่าเลยพี่
เมื่อกี้ด่ามาม่าเหรอฮะ
ด่ามึงไรหมอนเอ้ยไม่ใช่ไอ้
ไม่อยู่ไม่อยู่
อยู่
ไม่อยู่เรียบร้อย
ไม่อยู่
เดิน
เรียบร้อยอยู่ไกลจนสุดสายตา
อ้าว
ไม่อาจเห็
มันฟูแป๊บเดียวแล้วมันจบแล้วอะ
ว่าเราใกล้กัน
เอ้า
รอแป๊บหนึ่งครับพี่รอแป๊บหนึ่ง
เราแป๊บนึงเดี๋ยวมันกำลังจะเดือดเรื่อยๆ
เดี๋ยว รอ มันกำลังร้อนร้อนๆพี่สองนาที
ตอนแรกมันจะฟูหลังๆมันก็จะเป็นแบบเสียงเดียวที่จะรับทำเมื่อกี้
มันจะปุ้ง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 
ดีเหมือนกัน อ๋อช่วยช่วยให้เดือดเหรอช่วยเดือดเร็วขึ้น
เอ เอส เอ็ม อาร์
พี่พี่อาร์ไม่ต้องเอ็นค้างนะพวกเรามีเสียงเอฟเฟกต์ก็ได้ยินอยู่
อะไรนะ
เหนื่อยจังเลย
ไม่ต้องไม่ต้องเอ็นค้างไม่ต้องทำทำอะไรนะ
ป้าไม่ต้องกดปุ่ม N ค้างครับ เพราะว่าในเมืองมี effect sound
อ๋อได้ยินเสียงปะ
นี่มัน
ว้าว
นี่มันก้าวสำคัญของมนุษยชาติ
อ่ะอันนี้หมายถึงเสียงมาม่าหรือเสียงใจรักอะ
เสียงมาม่าดิเดี๋ยวมันเริ่มฟูแล้วมันเริ่มฟูอีกแล้ว
อุ้ยป้าตื่นเสียงเอาดีๆ เสียงหมาม่าหรือเสียงตัวท้องตัวเองร้องเอาให้แน่
สักพักสักพักหกใส่คีย์บอร์ด จบ
ปาร์ตี้ปาร์ตี้มายัง
กูว่าออกทรงนี้นะไปอาบน้ำชัวร์
อืม
ไม่ถึงพี่ฟาโบเหรอครับ
ก็โหอุ๊กถามใครเมื่อกี้
ดีนะ
อุ๊กถาม
ไปเรื่อยนะมึงก็ไปเรื่อยนะ
ไอ้เหี้ยมีคนบอกว่าพี่คือคนที่ก้าวข้ามผ่านคำว่า fivem เท่าที่เคยดูมาเลย
ต้มมาม่าแล้ว
นี่นี่นี่ได้ยินเสียงปะ
เพียงแค่คุณอยากกินมาม่าเอ้ยเพียงแค่คุณอยากกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบไม่ต้องใช้น้ำร้อน
พี่อย่าเปิดเร็วนะระเบิดนะ
เหรอ
เอ๊ะแต่ตรงตรงฝามันมีนี่รู
มีที่ระบายครับพี่
ใช่ใช่
มีรูระบาย
มีระบายอยู่
ไม่ระเบิด
นี่มัน pressure cooking นี่หว่า
มันมีที่ระบายเราก็เวลาเราเครียดๆจากเรื่องงานอะไรแบบเนี้ยเราก็
คนละระบาย
ไม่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 ระบายระบายอากาศ
ถ้าพี่รู้สึกว่าหนาวหนาวพี่เอามือไปอุงไว้ตรงรูนั่นเลย
กูไม่ได้โง่นะไอ้เหี้ยร้อนไอ้สัส
หมอกรุบกรอบครับเอ็มหมอกรุบกรอบหัวฟ้าครับพูดครับ
พี่กินรสอะไรคะ
Water waterfall
นี่น้ำตก
waterfall
อะไรกันครับเนี่ย
อ่ะอย่างแม่นะ
กลับมาดูปลาต้มมาม่าต่อ
เฮ้ย
ไม่มีใครต่อให้อุ๊กเลย
ไม่ไม่
แม่น้ำอิวก็หายไปเลย
ปล่อยมันปล่อยมัน
รอปาร์ตี้อยู่เนี่ย
มึงก็ไปพิมพ์บอกเขาไว้ให้มาแล้วบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวมาก็ได้
มึงบอกตอนนี้เขาก็ไม่ได้ยินหรอก
ตอนนี้ทุกคนเป็นห่วงเรื่องความร้อนร้อนและร้อนมากของมาม่า
แต่เชื่อไหมถ้าไมโลมาเนี่ยตีจะมาทันที
สรุปว่าพ่อหนูอ่ะต้มมาม่าด้วยการใส่น้ำแข็งลงไปด้วยมันก็เลยร้อนชั้น
ไอ้เหี้ยแม่งร้อนจริงนะไอ้นั่นมันคือเหี้ยอะไรของมันวะมันถึงได้ร้อนขนาดนี้วะ
มันร้อนจนแบบถ้าใส่เนื้อสัตว์ไปอ่ะก็กินได้เลย
มันคืออันอันเดียวกับที่ดูดความชื้นในในกระป๋องพวกขนมอ่ะพี่
เวลาโดน
เอ้ยงั้นถ้าสมมติหนูได้อันนั้นแถมมาหนูเอาไปใส่น้ำเล่นได้ไหม
ลองดูจะรอ
อืม
มันมันเป็นสารเคมีตัวหนึ่งสาเหตุที่ว่าให้น้ำตัวล่างอ่ะไม่ให้โดนน้ำตัวบนเพราะว่ามันเป็นสารเคมีพี่มันทำปฏิกิริยากับน้ำแล้วส่งความร้อน
เว้ยกับแก็บกับแก็บมีความรู้ด้วยอ่ะ
จริงเหรอ
ไม่
จริงเหรอ
น่าจะรู้กันอยู่แล้ว
นึกว่าเป็นเวทมนต์มาตั้งนาน
ว้าวมันคือเวทมนต์งั้นหรอคะทุกคน
แล้วเราต้องไล่ยังไงอ่ะ
ใจเย็น
ไล่ยังไง
นึกว่าซื้อมาจากต่อไกอากอน
จอจอรอไล่เวทโชว์สิ
โอ้
ร้านหม้อใหญ่รั่วน่ะฉันไปซื้อที่นั่นมาแหละ
มันจะทำปฏิกิริยา Official House
เออแล้วมันจะทำให้อ่าไฮโดรเจนและออกซิเจนรวมกันเรียกว่าปฏิกิริยาออฟฟิศเรนโดม
เฮ้ยเดี๋ยวไฮโดรเจนกับ
อะไรนะอะไร
ออฟฟิศซินโดรมออฟฟิศซินโดรมไม่น่าเกี่ยวนะ
กูระเบื่อตลกเด็กวิทย์เด็กวิทย์แม่งไม่ตลก
อ๋อโทษทีโทษที
เชื่อ
ตลกอธิบายนิดนึง
เว้ยมึงไปมึงไปไกลๆไป
เอสเปรสโซ่คาปูชิโน่
รอปาร์ตี้
เอสเปรสโซ่ปาโตนู
เอสเปรสโซ่คาปูชิโน่มันคือชื่อกาแฟนะครับทุกคนหนึ่งเดียวคนนี้ โอ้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 
แบบนี้เขาเติมเต็มกราฟจริง
มาเต็มมาเต็มกราฟมาเต็มกราฟ
เขาเรียกว่าคนคนคนเดียวเขาแบบว่า แบบเป็นสิบคนนี่เขาสามารถ
แน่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 เพลงนี้ไม่ใช่เพลงร็อกแน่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 
วันไหนมันหงอยมานะวันไหนมันนอนไม่เต็มนะ
แน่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 
หนูอ่ะฮะ
หนูง่วงแล้วอะทุกคนแบบนี้เลย
สุกยังพี่
เต็มพร้อมนอนแล้วนั้น
มันยังมันยังผุดๆอยู่คืออย่าเพิ่งเปิดถูกป่ะ
จริงๆก็แง้มแง้มดูได้
ดูป่ะจับเวลา
แง้มดูความสุขมันได้แบบพลิกพลิกเส้นอะไรแบบเนี้ยฮะ
ใช่ ถ้าซ่อมจิ้มไปแล้วนิ่มก็ได้แล้วพี่
หมายถึง
ไม่
จิ้มที่เส้นเหรอ
เอานิ้วจิ้มอยากรู้ว่า
จิ้มที่แก้มอะไรเนี่ย
อยากรู้ว่าสุกเอาป้าอยากรู้ว่าสุก
เอาซ่อมจิ้มแก้มแล้ว
อยากรู้ว่าสุกไหมอ่ะเอานิ้วจิ้มลงไปต่ำแล้วก็เอานิ้วขึ้นมาถ้ามันสุกก็แปลว่าเราจะร้อน
ใช่ครับ
ถ้ามันไม่สุกก็แปลว่ามันยังไม่ร้อนนะป้า
กูว่าวันนี้เด็กนี่เติม
มันมิวเฉพาะคนได้ไหม
อะไรเนี่ย
เออพี่วิขอฟังก์ชันมิวเฉพาะคนหน่อยครับ
เอ้าจะพูดนั่นนี่กอบแก็บมาใช้พื้นที่เขายังจะไล่เขาอีก
แก็บ
เพลงนี้ไม่ใช่เพลงร็อก แน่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 เพลงนี้เป็นเพลงรัก
เฮ้ยน่าจะสุกแล้วกลิ่นเริ่มมาแล้วค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้เดี๋ยวกูเปิด
ได้กลิ่นหนูว่าเส้นบูดนะหนูว่าเส้นมันเริ่มบูดแล้ว
ใครขับรถขยะผ่านแถวนี้วะ
เอาเมื่อกี้ไม่ใช่กลิ่นผมจุดบุหรี่ใช่ไหม
กลิ่นปากจะรักเนี่ยตอนเนี้ยเป่าปูดเต็มหน้าเลย
ไปดูแม่หมอนต่อดีกว่า แม่หมอนคะ
เต็มวันนี้ใจรักมาเต็มจริงๆครับไม่รู้ว่าโดนไหนมาด้วย
ดอย
และนี่คือเสียงนะฮะของคุณพาโบที่ซดน้ำที่อยู่ด้านล่างนะฮะ
ใช่ครับ
ร้อย
สรุปคือยกไอ้ถ้วยด้านบนออก
โคบอกโควิดหาย
เฮ้ย ขอบคุณมากทุกคน
ผมว่าต้องมีเปิดกล่องสอง
พี่อย่าลืมยกมันออกมาแล้วก็ทิ้งอีน้ำข้างล่างนะคะอย่าไปกินในน้ำข้างล่างด้วยแบบกินซ้อนน้ำข้างล่าง
แต่แต่น้ำข้างล่างระวังนะมันร้อนนานมาก
ใช่พรุ่งนี้เช้ายังต้มได้อีกหม้อเลยค่ะ
เกิดไป
ไม่ได้น้ำ
ไม่ไม่ได้ยกตัวมาม่าข้างบนออกแล้วก็กินไปเลย
เอาเอาออกก็ดีพี่มัน
จริงเหรอ
กันกันไว้ก่อนครับกันไว้ก่อนบางทีน้ำข้างล่างมันใช่
ไม่แล้วจะยกออกไงวะเนี่ย
ไอ้ถ้ามันร้อนอยู่พี่รอก่อนก็ได้ครับ
ถ้าถ้าร้อนอยู่ก็ปล่อยไว้งั้นก่อนก็ได้
เจ๊ตืม
สรุป
กันไกรไข่ผ้าไหมเจ๊ตืมปล่อยยิงฉุบกันไหม
อะไร
กันไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ
หลานมึงอะหลานมึงอะ
ไปเล่นรอพ่ออยู่วัดไปใจรักไป
หลานมึงอะนะ
ไปเล่นรอพ่ออยู่วัดหน่อยเร็ว
ป้าเขาไล่หนูกลับวัดเฉยเลยอะเสียใจปะใครๆก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยังสายหน้าเลยแต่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 เอ้ยเอ้ยเขาไม่รักผมเอ้ยเอ้ยเขาไม่รักผม
กูว่าเด็กนี่เติม
เผลอๆระหว่างเราคุยกันอยู่ที่เขาเงียบๆไปนี่อาจจะไปเติมเพิ่มก็ได้
ต้องไปสำรวจแล้วแหละไอเคบับอันนั้นมันต้องใส่อะไรไว้แล้ว
ที่คอมันแห้งพอเอาแต่พูดแล้วไม่ยอมหยุดพูดคุยน้ำหมดขวดก็ยังไม่ยอมหายเหนื่อย
นี่คอแห้งด้วยชัดเจนนะเนี่ย
คอแห้งชัดเจน
อืมถ้าชัดคอแห้งเนี่ยชัดเจนละ
ระวังอย่าสะอึกนะ
ไม่มันต้องของหวานหรือเปล่าถ้าแบบว่าอยากได้ของหวานแปลว่าชัดเจนแล้ว
น่าจะกินผงชูรสเยอะ
คอแห้งด้วยไง
อ๋อเหรอคอแห้งด้วยเหรอรู้ได้ไงอ่ะ
ก็เลยคอแห้ง
ศึกษามาไงศึกษามา
อ๋อ
จะรักกัน
ไม่ได้เกิดเป็นซุปเปอร์สตาร์เหมือนใคร แต่แค่นี้ก็เข้าใจ รู้ดีว่ายังฝืนตัวเองมากไป ฉันก็คงไม่ได้อะไรอยู่ดีซุปเปอร์สตาร์ของเธอเป็นคนธรรมดาคนนี้ แม้ไม่ดังมากมายก็รู้สึกดี